ปาฏิหาริย์หลวงพ่อเกษมของสุวรรณกล่าวสุนทร หลวงพ่อเกษมเขมโก นามเดิมเจ้าเกษมณลำปาง เป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐาน พระเกจิเถราจารย์ทางด้านธุดงควัตร ปลีกวิเวก พุทธศาสนิกชนในจังหวัดลำปางและชาวไทย เคารพนับถือว่าท่านเป็นพระเถราจารย์ปูชนียบุคคลรูปหนึ่งของประเทศไทย และมีผู้มีความศรัทธาเป็นจำนวนมาก ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันพระเครื่องที่แขวนมีหลายองค์แต่ที่ขาดคอไม่ได้คือพระของหลวงพ่อเกษม ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดถ้าเป็นพระที่หลวงพ่อปลุกเสกถือว่าใช้ได้เหมือนกันหมด ไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นดังและราคาแพง พระที่ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อเกษมปลุกเสกนั้น มีความขลังเท่าเทียมกันทุกรุ่นทุกองค์ วันนี้แขวนรูปภาพและฟันของหลวงพ่อ ซึ่งได้จากเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์คอยรับใช้ท่านนี่เป็นคำยืนยันจากปากของนายสุวรรณกล่าวสุนทร รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมกันนี้นายสุวรรณได้เล่าถึงปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเกษมให้ฟัง ว่าเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครั้งเป็นนายอำเภอเมืองลำปางได้ออกไปจับไม้ พบกองไม้ขนาดใหญ่ และอุปกรณ์ตัดไม้จำนวนมากไม่สามารถเคลื่อนย้ายมาได้หมดจึงเผาทิ้ง ปรากฏว่าหลังจากราดน้ำมันเบนซินแล้ว ด้วยความประมาทระหว่างจุดไฟ ปรากฏว่าไฟลุกท่วมเหมือนกับถังแก๊สระเบิดได้ยกมือขึ้นป้องใบหน้าพร้อมกับกระโดดหลบได้ร้องตะโกนอุทานไปว่าหลวงพ่อช่วยลูกด้วย ด้วยความแรงของเปลวไฟทำให้แขนและบริเวณหน้าอกถูกลวกด้วยเปลวไฟ ในครั้งนั้นมีการออกข่าวไปว่า รองผู้ว่าลำปางถูกไฟคลอกตายดำเป็นตอตะโก ในครั้งนั้นต้องเดินเท้าเกือบครึ่งวันกว่าจะถึงถนนใหญ่ จากนั้นก็ไปพักรักษาตัวในห้องปลอดเชื้อของโรงพยาบาลนานถึง เจ็ดถึงแปด วัน โดยทุกๆวันจะมีหมอมาตัดผิวหนังที่เสียหายออกและในวันสุดท้ายก่อนออกจากโรงพยาบาล หมอได้แนะนำให้ไปศัลยกรรมผิวหนังบริเวณที่ถูกไฟไหม้ เพื่อให้แผลเป็นไม่น่าเกลียด หลังจากออกจากโรงพยาบาลก็ไปหาหลวงพ่อเกษม พร้อมกับบอกหลวงพ่อว่าช่วยเป่าให้หน่อย ขออย่าให้เป็นแผลเป็น ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าหลังจากหลวงพ่อเป่าให้อีกประมาณหนึ่งเดือน ไม่เกิดเป็นร่องรอยแผลเป็นเลย พุทธคุณและปาฏิหาริย์ของพระเครื่องที่เราเกิดไม่ทันนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาเท็จจริงประการใดไม่ทราบ แต่เรื่องเล่าพุทธคุณและปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเกษม เป็นสิ่งที่สัมผัสได้โดยได้เดินทางไปกราบไหว้ท่าน เมื่อยังเป็นเด็กนอกจากได้สัมผัสวัดปฏิบัติแล้ว รวมทั้งปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองหลายครั้ง นายสุวรรณกล่าว อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่นายสุวรรณตั้งปฏิญญาไว้กับหลวงพ่อตั้งแต่เด็ก คือจะเอาเงินเดือนถวายเป็นค่าอาหารให้หลวงพ่อเดือนละสามร้อยบาท จนกว่าจะสิ้นลมหายใจ โดยได้เงินเดือนทั้งแต่เดือนแรกถวายติดต่อมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว และทุกวันนี้แม้หลวงพ่อจะมรณภาพแล้วก็ยังเดินทางไปถวายอยู่ อาจจะไม่ทุกเดือนเมื่อมีโอกาสก็จะถวายรวบยอด รวมทั้งถวายไว้ล่วงหน้าเป็นปีเช่นกัน ส่วนวัดและพระสงฆ์ที่ยังมีชีวิตอยู่และเดินทางไปกราบไหว้เป็นประจำคือวัดจองคำ พระอารามหลวง ตำบลบ้านหวด อำเภองาว จังหวัดลำปาง ที่ก่อตั้งโดยพระราชปริยัตโยดม โอภาสโอภาโส เจ้าอาวาสวัดจองคำ สำหรับความสำเร็จของการจัดงานประกวดพระเครื่องระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่โรงยิมเนเซียมแฝด สนามกีฬากลางที่ผ่านมา ซึ่งมีรายได้ประมาณ สามจุดหก ล้านบาทนั้น ส่วนหนึ่งต้องยกความดีให้แก่นายธีรเดชจังตระกูลหรือต้นลำปาง ประธานชมรมผู้นิยมพระเครื่องเมืองลำปาง และกรรมการรับตัดสินพระหลวงพ่อเกษมเขมโกอีกส่วนหนึ่ง คือการสนับสนุนของกรรมการตัดสินพระเครื่องจากสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทย